และนี่ของผมฮะ นี่ลอดช่องแต่เอาท็อปปิ้งเป็นถั่วถั่วแดง เพื่อนครับ ไหนๆก็ไหนๆมาถึงสมุทรสาครแล้ว คลิปที่แล้วไม่เจอ ลอดช่องวัดเจษตามที่ Google Map พาไปที่ตลาด สมุทรสาคร มานี่เลยครับวัดเจษฎาราม อ่าลอดช่องลอดช่องวัดเจษก็ต้องอยู่วัดเจษฎาราม อ่ามาดูกันครับ ตามหาต้น ต้นฉบับตามหาต้นตำรับลอดช่องวัดเจษ ดูสิครูตั๊กช่วยกันมองหาดูครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่เขาบอกอยู่ทางขวานี่ลอดช่องวัดเจษ ปิดแล้ว
แล้ว
ปิดเสียแล้ว
บางครั้ง
ร้านที่ก็น่านั่งมาเขตน่านั่ง
ฮะ
ร้านที่
เมื่อกี้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเรากลับรถมา ปิดซะแล้วครับนี่มันกี่โมงเองอ่ะคุณ
สามโมงสี่สิบ
บ่ายสามโมง ปิดแล้ววัดเจษฎาราม ผมวนกลับรถมา ลอดช่องวัดเจษเขาเป็นร้านเมื่อกี้เห็นแวบๆแต่จอดรถไม่ได้ฮะ กลับรถ กลับรถออกมา
ซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทสมุทรสงคราม สองศูนย์ศูนย์สี่
นี่ วัดเจษอยู่นี่ครับวัดเจษวัดเจษฎาราม
หกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ลอดช่องวัดเจษอยู่นี่นี่ นี่ นี่คือลอดช่องวัดเจษ ปิด
อือหือ วิทยา
ปิดครับ แต่ครูตั๊กบอกว่าจะพาไปตรงไหนนะ
ไอ้ ร้านอะไรล่ะ
ไม่ปัดครับ
ร้านอะไร
ขายลอดช่องวัดเจษเหมือนกันใช่ไหมอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ยี่สิบเอ็ดนาที
พาไปดูครับ ไปนั่งชิมกันไป ไป ใกล้ๆเนี่ยครับ คุณตั๊กอยากกินมากใช่ไหมลอดช่องวัดเจษ เลยมาที่นี่ฮะร้านชื่อว่า หวานเพลิน ลอดช่องไทยวัดเจษเขาปิดยัง ดูสิ ปิดยัง เข้ามาดู อืมเข้ามาก็รู้สึกหอม หอมลอดช่องฮะ คุณตั๊กมาสั่งก่อนเอาอะไรอ่าขอดูหน่อยนะครับ มีอะไรมีลอดช่องใช่ไหมฮะ หวานเพลินลอดช่องไทยวัดเจ เอาอะไรคุณตั๊กก็เอาลอดช่องไง
เอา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 รสช่องแล้วผสมพวกนี้ด้วยนะ
อันอันนี้อะไรครับเป็นอะไรขนมหวาน
ค่ะเอานี้ด้วยนะคะค่ะ
ม
แล้วก็เอา
ลอดช่องพุทราจีนค่ะ
เอาลอดช่องด้วยแล้วก็เอา
อ๋อผสมได้เหรอ
เอาเผือกค่ะสองอย่าง
ค่ะ ลอดช่องพุทราจีนเผือกหนึ่งที่
ลอดช่อง ค่ะ พี่ลองคิดว่าเอาอะไรคะเฉาก๊วยเนาะ
อืม
เฉาก๊วยเอาเฉาก๊วยอย่างเดียวนะคะ
เฉาก๊วยน้ำเชื่อมปะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วผมเอาลอดช่อง
ค่ะ ใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้างคะ
ลอดช่อง อันนู้นอะไรฮะถั่ว
คะถั่วแดง
อ่าใส่อ่าใส่อันนั้นถั่วแดงครับครับ
ค่ะได้ค่ะ
ก็เป็นสามถ้วยเนาะเอาไปหาที่นั่ง
ค่ะแล้วน้องพี่จะไปนั่งโต๊ะใหญ่นะคะเรา
ค่ะได้
ครับครับไปมี
ส่งไป
welcome drink ด้วยฮะ อันอันนี้น้ำน้ำอันนี้น้ำอะไรฮะเนี่ยเขียวเขียวใบเตยเหรอฮะ น้ำใบเตย อ่า เขามี welcome drink ด้วย ลองชิมดูเนาะ ลองชิมดู นี่เปิดทางไหนครับ กลัวหัก <laughs> กลัวทำเขาหัก ครับ น้ำใบเตยหอม
เดี๋ยวแม่พามาร้าน
อืม นั่งนั่งตรงนี้เย็นสบายดีอ่ะ
เย็นสบายแล้วก็นะ
อืม
เย็นสบายเพื่อนๆมาทานลอดช่องด้วยกันนะคะ ช่องวัดเจ
อืม
ของชอบ
หาที่กินจนได้
หาที่กินกันได้ อันนี้แม่ใส่ให้นะครับ
อ่ะไหนของคุณแม่
นี่ของคุณแม่น่าทานไหม
อืม แล้ว แล้วของโดโด้โดโด้ไม่กินลอดช่องโดโด้กินแต่
พี่โดโด้ เมื่อกี้เราชอบกินแต่เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ร้านนี้ของผมฮะ นี่ลอดช่องแต่เอาท็อปปิ้งเป็นถั่วถั่วแดง
อ่ะแม่เอาจะให้
แต่น้ำน้ำก็ให้ไปตักกินคุณ
อืมได้ไม่เป็นไร ดีไหมพามานั่งทาน
เจ็ดสิบบาทใช่ไหม น่าจะชุดละเจ็ดสิบบาท
เขาเขียนว่าขึ้นสี่สิบบาท
หืม
ชุดละสี่สิบบาท
ชุดละสี่สิบบาท
อ่า
ขึ้นมันเจ็ดสิบป่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้
แต่ดูว่า ดูเรากินอะไร
แต่ว่ามานั่งในห้องแอร์เนาะ
เป็นสบายไม่เป็นไร
อืมอ่ะ ถือว่าคลิปที่แล้วหาไม่เจอแต่คลิปนี้
หาเจอแล้ว
ก็เจอเจอแต่ไม่ได้นั่ง เพราะว่าก็คือเจ้าช่องวัดเจดก็อยู่ตรงหน้าวัดเจด แต่นี่ เรา
อร่อยมากเลย
มานั่งหาร้านเขาชื่อว่าหวานหวานอะไรนะ
ต้องสั่น หวานเพลิน
หวานเพลิน อยู่ถนนพระรามสองนะฮะเมื่อกี้เราเข้ามาในปั๊ม
ที่ต้องหากินกันได้อะ
<laughs> หาจะกินจนได้ แต่ว่าเราก็ได้ซื้อที่ตลาดมหาชัยเนาะคลิปก่อนหน้านี้ เขาบอกให้คนๆผมขอใส่น้ำแข็งเยอะ
อร่อยมาก
<laughs> นี่ ขอใส่น้ำแข็งเยอะๆอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นแบบข้าวเม่า
ข้าวเม่ากรอบ
บอก
ๆข้าวเม่านี่เป็นท็อปปิ้ง เอ่อ
อีสานกันมาขอบ
ที่มีทุกถ้วย แต่ว่าท็อปปิ้งที่เราจะเพิ่มก็อันนี้
อร่อย เออกินได้อร่อย
ถั่วแดงคุณตั๊กท็อปปิ้งเพิ่มเป็นอะไรอ่ะ ของคุณตั๊กเพิ่มอะไรมันเหรอ
เผือกถ้าเป็นเผือก
เผือกกับอะไร
เผือกกับไอ้พุทราจีน
พุทราจีนอืม ขอขอขอพุทราจีนสักเม็ดสิแลกกับถั่ว ขอพุทราจีนใส่สักเม็ด ใส่ไปหมดแล้วเหรอ โอ้มา นี่ครับ นี่ครับท็อปปิ้งมา อ่ะคุณเอาถั่วแดงไปกินมั่งก็ได้
แล้วจะใส่เผือก บรรยากาศดีไหม แม่หาร้านกันได้ นะ
อืม ตามหาจนเจอ สดชื่นฮะ เพราะคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ ดับดับลมร้อนนะ ดับลมร้อน เคี่ยวน้ำแข็งไปด้วย
อร่อย
มืดไปวะเนี่ย ภาพมืดไปปะ เปิดไฟ เขามีไฟเขามีลองเปิดไฟเพิ่มไหม เขาจะว่าป่ะ ภาพไม่สวย เมื่อกี้คุณตั๊กเอา ไหนพุทราอยู่ไหนแล้ว อืมพุทรา อืม พุทราเชื่อม ชื่นใจ
ลอดช่องไทยอาหารไทยร้านหวานเพลิน
อืม ลอดช่องไทย วัดเจด ร้านหวานเพลิน
เพื่อนๆครับระหว่าง ถ่ายตัดต่อคลิป ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะฮะให้ความรู้เกี่ยวกับ ชื่อคุณณัฐสิรินะครับ
โรย
เปิดตำนานลอดช่องวัดเจษ
โรยกรอบๆลงไป
คุณณัฐสิริพิมพ์มายาวเลยครับด้วยความขอบพระคุณนะครับ บอกว่าร้านนี้เริ่มต้นจากรถเข็นไม่มีป้ายชื่อ
อืม
จอดขายลอดช่องใส่น้ำแข็งใส
อืมข้าวเม่า
อยู่บริเวณหน้าวัดเจษฎาราม ที่มหาชัยสมุทรสาคร
อร่อยฮะ โรยข้าวเม่าไปแล้วอร่อยใส่เลย
ด้วยรสชาติที่อร่อยจนกลายเป็นที่เลื่องลือ
กินทีละอย่างใช่ หอมหอม
ลูกค้าติดอกติดใจไปทั่ว ต่างเรียกขานชื่อตามจุดขายว่าลอดช่องวัดเจษ ปัจจุบัน ทายาทผู้สืบทอดขนานแท้มีทั้งหมดสี่คนเป็นพี่น้องกัน แต่แขนงเป็นสี่สาย มีลอดช่องวัดเจษซอยหก วงเล็บปัจจุบันย้ายโรงงานมาอยู่บึงกุ่ม ลอดช่องวัดเจษ
เยโดเฉาก๊วยจะหมดยัง
ที่ผลิตและจำหน่ายในจังหวัดชลบุรี แล้วก็ลอดช่องวัดเจษที่ผลิต
อันนี้กันเฉาก๊วย
จากโรงงานกระทุ่มแบนสมุทรสาคร และสถานที่แห่งนี้ซึ่งส่วนตัวนิยมชื่นชมในความอร่อยมานานเป็นของคุณจุ๋ม พิมพลิดา ซึ่งเป็นลูกสะใภ้นะฮะขายอยู่หน้าวัดเจษฎาราม
อืม
จดทะเบียนในนามบริษัทลอดช่องไทยมหาชัยวัดเจษ ตัวลอดช่องเนื้อนุ่ม
ร้านก็เขาก็นั่งสบายๆนะเปิดแอร์เย็น
ลื่นติดสปริงหนึบแผ่วๆไม่เหมือนใคร ทำจากข้าวเจ้าเก่าโม่เป็นแป้งสดผสมด้วย
ๆบรรยากาศ ชมถนนพระรามสองไปครับ
น้ำปูนใสที่แช่น้ำทิ้งไว้หลายวัน
สะอาดสะอาด
จึงใส่น้ำใบเตยแล้วกวนบนเตาเมื่อแป้งสุกจึงค่อยกดให้เป็นตัว ส่วนน้ำกะทิเติมด้วยน้ำตาลมะพร้าวให้หวานหอม
อืม
สะอาดเย็นฉ่ำ
ละมุน จะให้ความอร่อย ถึงใจต้องรับประทานพร้อมน้ำแข็งใสเท่านั้นนะครับ
ระบายร้อนได้
ก็ขอบพระคุณ
ป้ายปิดหรือเปล่าเขาน่าจะปิดประมาณห้าโมงเนาะ
คุณณัฐสิรินะครับ
นี่สี่โมงครึ่ง
ก็เอามาเป็นความรู้ในคลิปนี้เลยครับ
อืมถั่ว ถั่วแดง เมื่อกี้นึกว่าเขาขายไอติมด้วยไม่มีเนาะไม่มีไอติม
ร้านหวานเพลินลอดช่องวัดเจษ เปิดตั้งแต่ เปิด ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง
อืม
สี่โมงครึ่ง
ถนนอะไร
ถนน
รามสอง
อ่า ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร
อืม
ในอำเภอเมืองเลย
อยู่ในปั๊มอะไรอ่ะ
ปั๊มปตท
อยู่ในปั๊มเออข้างข้างปั๊ม
ข้างๆข้างปั๊มไม่ใช่อยู่ในปั๊มข้างปั๊ม
ข้างปั๊มปตท คือสังเกตปั๊มปตท แล้วก็ อยู่เรียกว่าตรงทางออกอ่ะ ตรงถนนทางออกของปั๊มอ่ะ
ติดกับปั๊มปตท
ครับแต่ก็อยู่ริมถนนเลย
ร้านน่านั่ง ไอ้คุณเพราะว่าร้านหวานเพลิน ลอดช่องไทยวัดเจษ เออ
เออ
ร้านสะอาดน่านั่ง เขามาอร่อยนะ
โดยมาดิชอบไหม
ชอบไหมครับ โดโด้เหรอความเย็นมาเขาไม่
คือพอร้อนก็ออกอาการพอนั่งเย็น
พอร้อนอาการ ถ้าเย็นนะเงียบ เงียบชอบ
อ่ะมองกล้องหน่อย
แล้วก็
ครูตักนั่งแล้วหน้าไม่สว่าง
บรรยากาศสวยมาก เขาไม่มีแต่ลอดช่องนะเขามีให้เลือกหลายอย่างนะที่จะผสมกับลอดช่องอ่ะ ใครจะเอาเออแม่ไม่ไม่คล้องไม่คล้องไม่ เอาเผือกเอาข้าวโพดเอา ฟักทองถั่วแดง ที่จะแถมอ่า
สดชื่น
ที่จะแถมก็คือแถมข้าวเม่า ทุกทุก อันเลย ข้าวเม่าเนี่ยหากินยากนะ ถ้วยสวยงาม
นั่นก็เป็นว่าคลิปนี้ ได้กินลอดช่องวัดเจษ สมใจครูตั๊กแล้วใช่ไหม เพโดอิ่มแล้ว
แล้วก็ซื้อกลับบ้านอีกสองถุง
<laughs>
เอาไว้กินตอนอากาศร้อนๆที่บ้าน
ใช่ครับ
เพราะว่าลอดช่องวัดเจษเนี่ยเป็นลอดช่องที่มีชื่อมาก
งั้นก็ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับห้าโมงแล้ว ผมมีภารกิจตอนเย็นต่อ ฝากกด Subscribe กดไลค์
อันนี้เราเราพูดเด็ด เราพูดเด็ดแกกลับบ้านแล้วกลับปากแล้ว
คุณโจพูดเบาๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ให้เราด้วยให้เราด้วยพาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันต่อไปครับ
เก่งมาก
บ๊ายบาย
บายสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ
อร่อยมากครับนี่ครับ ร้านหวานเพลินลอดช่องไทยวัดเจ
เออ
ษ เมื่อกี้เท่าไหร่
อืม
ไปห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งบาท
ด้วยละห้าสิบบาท
ฝาก ถ้วยละห้าสิบบาทเนาะสามถ้วยก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
เราเริ่มนะครับ
เจอกัน
เจอกันต่อไปครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
นี่ครับเขาอยู่ ถนนพระรามสองฮะ ปั๊มปตท นี่ หวานเพลินลอดช่องวัดเจษครับตักเดินมาตรงนี้ไม่ใช่ปั๊มปตท นี่ปั๊มเอสโซ <laughs> เขาอยู่ในปั๊มเอสโซเราเห็นปั๊มใหญ่ๆแล้วก็นึกว่าปตท ที่แท้เป็นปั๊มเอสโซเนาะ เอสโซตรงนี้ก็กว้างใหญ่เพราะมีปลาคาร์ฟน่ารักด้วย อ่ะ bye bye อีกทีนึง ปั๊มเอสโซนะ